ครับต่อจากนี้ไปนะครับก็ เป็นพิธีสวดเป็นพิธี ถวายปัจจัยบางสกุลนะครับ ซึ่ง ลำดับแรกนะครับก็รับเกียรติจาก ร้อยเอกยิ่งปรีวิเศษนะครับประธานพิธีคืนนี้นะครับ ขอเชิญครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ คุณชัดพล นับถือดีครับอดีตสาธารณสุขอำเภอชุมพลบุรี นะครับ
เกษียณแล้วบ่
เกษียณแล้ว
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ คณะเจ้าหน้าที่รพ.สต.ยางบุรีครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญครอบครัวคุณพ่อประยูร คุณแม่ยงคำดวงฤทธิ์เชิญครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญอสม.หมู่15ครับ ลำดับต่อไปขอเชิญครอบครัวพันเข็มทองนะครับโดยคุณประมุขพันเข็มทองครับ ลำดับต่อไปขอเชิญคุณพ่อสุวัฒน์ชัยโยธาและครอบครัวครับ ลำดับต่อไปขอเชิญคุณสมเกียรติสวัสดิ์รังครับ ลำดับต่อไปขอเชิญ คุณครูเพ็ญนภา และเพื่อนร่วมงานครับ ลำดับต่อไปขอเชิญคุณหมอชนทิชาจินดาคุณครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณแม่ยังใจธรรมครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณมณีพาเจริญสุข คุณวัฒนา โพธิรัม คุณปริยนันท์พรหมงาม คุณเรียมใจธรรมคุณเชิญครับ
อยู่บ้านใด เสืออ๋อ เนี่ยเท่าอันนี้บอกแขกบ่ เนี่ยเท่าแขกบ่ นึกว่าแม่เท่าแขก
ลำดับต่อไปขอเชิญคุณเบญจวรรณศรีอุบลครับ
โอ้
ลำดับต่อไปขอเชิญ คุณสุทินแก่นพรหม คุณสันติไล่กระโทก คุณสุทินแก่นพรหม คุณกมลพลศักดิ์เดช คุณสุทินแก่นพรหมครับ สุทินแก่นพรหม คุณกมลพลศักดิ์เดชครับ กองบริการอดุลพงษ์ประพันธ์ผู้บริการกองช่าง องค์การมหาส่วนตำบลหนองบัวครับเชิญครับ
จรัญสองเนี่ย อีกชุดหนึ่ง โอ้ลูกทุ่งอย่างดีตอนนี้ <laughs> สาง พอ
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณพ่อสมยงบุญร่วมคุณแม่สมบัติบุญร่วมคุณสรายุทธใจธรรมเชิญครับ ลำดับต่อไปขอเชิญคุณพ่อบุญมีสง่าศรี คุณละอองแก่นพรหม คุณไพฑูรย์แก่นพรหม คุณอ้อยทิพย์สิงห์จันทร์ คุณชาญจะแรงรำครับ
ยังมวยไหมนะ มันยังมวยต้องต้นตาเลย เรียงนะ ครูไพ่อ๋อกระบวนเนี่ย
ลำดับต่อไปขอเชิญ คุณธนงศักดิ์ตรีวิเศษคุณยุวดีพรหมลีครับเชิญครับ ลำดับต่อไปขอเชิญคุณสุพรรณตรีวิเศษ คุณเพียรสายยศ คุณกัญชลีตรีวิเศษ ลำดับต่อไปขอเชิญคุณเสงี่ยมหงทองคุณอุไรวรรณหงทอง ลำดับต่อไปขอเชิญคุณแม่เสงี่ยมใจธรรม คุณแม่สวัยทิพนมคุณแม่เลียงพลศักดิ์เดช คุณปรัชญาอโรคาคุณสง่าอโรคาเชิญครับ คุณแม่เรียบใจธรรมคุณแม่สวัยทิพนม คุณแม่เลียงพลศักดิ์เดชคุณปรัชญาอโรคาคุณสง่าอโรคาครับ
อ่ะ
ลำดับต่อไปขอเชิญคุณไตรทศตรีวิเศษ คุณไตรทศตรีวิเศษครับ ลำดับต่อไปขอเชิญคุณดลภาตรีวิเศษครับ ขอเชิญคุณสุธากรตรีวิเศษครับ คุณปริยาตรีวิเศษเชิญครับ คุณแม่พีรา กรีวิเศษเรียนเชิญครับ คุณอ้อยกรีวิเศษครับชุดสุดท้าย สำหรับท่านผู้เกียรติที่ลงทะเบียนไม่ทันอยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพในคืนนี้ก็ขอกราบเชิญในชุดสุดท้ายครับ ครับชุดสุดท้าย พระพุทธเจ้า ดร.พาปัญญาพรหมปัญโย นะครับหนึ่งชุดเชิญตัวแทนครับ โอ้เจ้าภาพหนึ่งชุด
ลืมเจ้าภาพ <laughs> ขอศก
ครับ ต่อท้ายด้วยเจ้าภาพหนึ่งชุดครับ
ลืมเจ้าภาพได้ยังไงนะโยมเนาะ <laughs> ว่าไรเด้อกัน
ว่าจะเอาขึ้นตอนแรกเลย
ลืมเจ้าภาพนี่บ่ได้เด้อโฆษกนี่ตกงานเด้ เพิ่มเติมยังไม่ครบเมื่อกี้
ทางเจ้าภาพทางมือถือครับ
หมดเฮ้ย